พี่น้องครับ มิตรรักแฟนเพลงที่เคารพรักทุกท่านครับ ยังอยู่ในชุดเก่งชุดเดิมนะครับ หมวกใบเดิมนะ หน้าตาอาจจะ สดใสวาสัน <laughs> ได้นอนเว้นกับวันนี้ได้นอนเว้น กลับมาจากตลาดเคหะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยรีบมาเลย ก็ต้องดูน้องเดือนก่อยน้องตั๊กแตนแหละพอกินข้าวเสร็จก็โอ้ย หนังตาหย่อนเลยพี่น้องมันร้อนเนาะมันร้อนจริงๆ ฟุบเลยพี่น้องเอ๋ยนานๆจะนอนวันเนาะแต่ก็ตรงนี้ก็บ่อยอยู่เหมือนกันมันเหนื่อย มันก็ไม่เชิงเหนื่อยหรอกแต่มันเหมือนกับมันร้อนอ่ะนะ ไม่ยอมเหนื่อยนะ68แล้วเนี่ยยังไม่ยอมเลยนะยังสู้นะ แล้วตื่นมา แป๊บเดียวเนาะ ตื่นมาประมาณบ่ายโมงกว่าครับทั้งลมทั้งฝนมาโอ้ยถล่มทลาย สังกะสีว่อนเลย สังกะสีที่ปิดไส้เดือนนะ ที่เลี้ยงไส้เดือนกลางแจ้ง ไม่ออกไปดูอะ ดูท่าจะตกนานเปิดประตูห้องเข้าไปเปิดแอร์นอนเลย มันมีความสุขหลายพี่น้องเลย นั่นแหละครับอย่าไปคิดยากในการบ้านการเมืองเพิ่นสิโหวตนายกวันที่22นี่ก็จะไปยากนะเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมาก็คือเก่าแหละเสื้อผมโลด68ปีแล้ว มันบ่ดีไปกว่านี้ดอกประเทศไทยอ่ะ เลือกก็เลือกไปต่อผู้แทนนะครับถ้าเป็น อย่างที่เราเห็นเนาะอ้าว ไม่จะโกรธกันคุยกันสนุกสนานไป อย่าไปเลือกข้างแบ่งพรรคแบ่งพวกเดี๋ยวตีกันตายอีก มาเบิ่งไส้เดือนนั่นดีกว่าครับผมอ้าวดูไส้เดือน ดูไส้เดือนดีกว่า ม้วนม้วนพี่น้อง สาวแหล่บ้านนากำลังดังร้องเพลงเต้นมันอุตลุดโลดผู้ใดที่ว่ายังไงสั่งหัวมัน เห็นไหม บางคนนี่เต้นออกคลิปเสียก็ยังได้เงินได้พี่น้องเห็นบ่เพิ่นเฮ็ดคลิปอ่ะ ไอ้คลิปเป็นดีๆมีสาระนี่น้อยคนได้ที่เบิ่งพี่น้อง ไอ้ประเภทตลกขบขันบ้าๆบอๆโอ้ยคนกดเป็นแสนพี่น้องเลย นี่ก็มีคลิปออกมาเรื่อยๆก็ต้องยอมรับนะท่านพวกนี้เขามีไอเดียเขามีความคิด ให้เราทำไม่ได้หรอกทำแบบนั้นนะเนาะ ทำยังไงมันถึงจะเนียนอ่ะคนถึงจะดูถูกไหม เพราะมันเฮ็ดได้ง่ายๆนะครับมันต้องมีพรสวรรค์นะ เห็นเขาทำออกมาติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กแก๊กอย่างนี้นะ ไม่ใช่ว่าเขาจะโอ้ยเขามีไอเดียเขามีความคิดนะมี ครีเอทีฟเนี่ยออกไปเบ้าถึงบูบู นะมีการออกแบบความคิดอะไรต่างๆเนี่ย จังผมนี่ผมออกแบบความคิดว่าเป็นผมก็มัก ถ่ายจะตักไส้เดือนตั๊กแตนนี่แล้วพี่น้องขายของ บางทีก็เป็นหลายชีวิตนะเหมือนหนังสือของท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชใช่ไหมครับ ชีวิตขายของในตลาดนี่โอ้ยมันหลายชีวิตที่หลายที่พี่น้อง ท่านเคยอ่านไหมหลายชีวิตอ่ะ เป็นตอนๆเป็นเรื่องๆนะชีวิตคนนั้นชีวิตนี้โอ้โหเขาท่านเขียนได้ดีมากไปหาอ่านนะครับเด้อ ผมก็อ่านไปโดนแล้วล่ะจำไม่ได้แล้วล่ะเรื่องไหนเนี่ยหลายชีวิตนะ ของท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช นะไปอ่านนะครับไปอ่านดูอันนี้คือไส้เดือนอีกหนึ่งสายพันธุ์นะพี่น้องนะ หนึ่งสายพันธุ์เลยมีเอฟอยู่ด้วยนะตัวยาวๆนะ จริงๆแล้วเนี่ยมันเต็มกระมังนะครับมันเต็มกระมังเลยมูลเขาว่าผมก็เลยกวาดออก กวาดเอ๊ะมันทำไมไม่เห็นตัวสักทีวะปกติพอตรวจ กวาดที่เอฟเนี่ยกวาดไปนิดนึงก็จะตัวโผล่ขึ้นมาแล้ว นี่กวาดจนขนาดนี้นะครับเนี่ยลึกขนาดนิ้วกว่าๆเนี่ยตอนนี้เราตั้งเนี่ย ยังไม่เห็นตัวก็เลย โคเลขึ้นมา โคเลคืออะไรโคเลก็เลยช้อนเข้ามา ก็เลยเห็นตัวยุบยับยุบยับโอ้เป็น สายนี่เองความจริงก็เลี้ยงนั่นแหละเอามาเลี้ยงเลยแต่มันจำไม่ได้มันหลายกะละมัง ก็เฮ็ดเครื่องหมายไว้ ก็เลยแม่ท่านดูนะครับว่าสายพันธุ์นี้ก็เป็นไส้เดือนที่กินอาหารเก่งนะครับ ขยันทำมาหากินนะ เลี้ยงไส้เดือนกับตั๊กแตนไหนดีกว่ากัน ผมว่าถ้าง่ายอ่ะไส้เดือนง่ายที่สุดในโลกเลย ให้อาหารแล้วก็มีจาดไม่ต้องไปยุ่งตั๊กแตนพี่น้องเอ้ยยาก เก็บขี้เขาเนี่ยไปเอาหญ้าไม่กินเนี่ยเอาใบกล้วยนี่โอ้ยหนักคักพี่น้อง หนักคักหนักคักตัดมาเป็นหอบๆนี่เป็นรถๆมึงเอ้ยขี้ตาขี้แตนแหละ ผู้ใดเลี้ยงหลายๆนี่ต้องยอมเพิ่นครับเพิ่นมีตัวช่วยเนาะถ้าคนเดียวนี่หนักนะครับ แล้วตลาดไส้ตั๊กแตนตอนนี้ก็ รู้สึกไข่นี้จะตึงๆแล้วเท่าที่ฟังนะครับเพราะทุกคน ซื้อไป1 ขีดไปเลี้ยงมันก็ได้ไข่เยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นมันก็ตึง ตอนนี้มีหลายคนลดราคา กระหน่ำแล้ว summer sale แล้ว แต่ตัวยังได้อยู่ครับตัวยังมีพอขายอยู่ยังมีที่ขายอยู่เนาะเพราะฉะนั้นท่านที่เลี้ยงที่จะเลี้ยงก็ พิจารณาให้รอบคอบนะครับอย่าเพิ่งไปลงทุนเยอะ ถ้าไส้เดือนน่ะส่งเสริมเลยครับไส้เดือนนี่ยังไงก็ไม่ตัน ยังไงก็ไม่ตันนะครับ เพราะว่า ไส้เดือนเนี่ย เราได้ทั้งมูลได้ทั้งตัวได้ทั้งอะไรต่างมากมาย เพราะนั้นท่านที่สนใจอยากจะลองเลี้ยงไส้เดือนก็ 0818787089 นะครับยินดีส่งทั่วประเทศ ว่าเป็นตัวน้อยอย่างที่ใดครับตัวบักใหญ่เลยไส้เดือนเอฟบักงามเลย ค่าส่งจิ๊บจิ๊บไม่ถึง100นะครับส่งทั่วประเทศ หากตายอะไรเรามีการเคลมให้ด้วยนะมี บริหารการในการส่งเยี่ยมยอดเลย ขอบพระคุณนะครับทุกท่านครับสวัสดีครับไปยาวเลยวันนี้